คนนะ อยากจะขอ เอฟ ซี อ่าสวัสดีแปดร้อยกว่าคนครับ แปดร้อยกว่าคนอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างนะครับอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ด้านล่างโอ้ยดูหมาทุกคน โอ้ยเนาะ สู้ๆเด้อลูกเด้อ อ่ะเราไปดูกันที่แนวทางแรกก่อน <coughs> นะครับแนวทางแรกประจำวันนี้ทุกคนเห็นชัดเจนไหมทุกคนเห็นชัดเจนไหมครับรัฐบาลไทยเห็นชัดเจนไหมใครเห็นชัดเจนพิมพ์คำว่าชัดเจนให้อาจารย์หน่อยนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับอาจารย์จะฟันไปที่สามอาจารย์ฟันที่สามนะครับวิ่งรูดสามใครสายวิ่งสายรูดวิ่งรูดสามทุกคนพิมพ์คำว่าวิ่งรูดสามขึ้นมาวิ่งรูดสามขึ้นมาครับพิมพ์ขึ้นมาครับวิ่งรูดสามนะสำหรับแนวทางของอาจารย์วันนี้อาจารย์เด่นสามวิ่งรูดสาม นะครับทุกคนพิมพ์ขึ้นมาครับวิ่งรูดสาม อ่าวิ่งรูดสามนะครับวิ่งรูดสามนะ อ่าชัดเจนวิ่งรูดสาม นะครับวิ่งรูดสาม อ่าฝากทุกคนไว้ด้วย นะครับ ขอบคุณมากครับพี่นกจิตนะอย่าลืมกดติดตามอาจารย์ด้วยทุกคนจ๋าอย่าลืมกดติดตามอาจารย์นะเวลาอาจารย์มาไลฟ์สดจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆนะครับเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะแจกก่อนเอ่อลอตเตอรี่ใบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะแจกอีกทีหนึ่งก็จะเป็นรอบประมาณรอบเที่ยงถึงรอบบ่ายหนึ่งบ่ายสองนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้หนึ่งรอบนะวิ่งรูดสามนะครับ ต่อไป เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์เนี่ยก็จะมีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเก้า สามเจ็ด สองหกแล้วก็สองห้าทีนี้หลายคนบอกว่าอาจารย์เน้นให้หนูหน่อยหนูไม่รู้ว่าหนูจะเล่นตัวไหนเลขมันเยอะนะครับอาจารย์แนะนำเป็น ให้อาจารย์ชอบสามสอง สามแปด นะครับอาจารย์ชอบสามสอง สามแปด ทุกคนพิมพ์ตามครับอาจารย์กฤษณะชอบสามสอง สามแปดและสามเก้า อาจารย์ชอบสามสอง สามแปด สามเก้า นะครับรัฐบาลไทยงวดนี้อาจารย์ชอบ สามสอง สามแปด สามเก้า นะครับอาจารย์ชอบสามสอง สามแปด สามเก้า นะตัวชอบของอาจารย์นะครับสำหรับใครที่วิ่งรูดสามก็จัดไปสามสอง สามแปด สามเก้านะฝากไปด้วยนะครับฝากไว้ด้วยจริงๆอ่าถูกต้องครับสามสอง สามแปด สามเก้าและมีอีกหนึ่งตัวทุกคนมีอีกหนึ่งตัวไม่รู้ว่าอั้นหรือไม่อั้น <coughs> อ่ะสวัสดีเก้าร้อยคนครับสวัสดีเก้าร้อยคนนะฝากกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์ปักหมุดด้วยนะใครงบเยอะตามได้เนี่ยเชียมซีตามได้ตัวเลขนี้ตามได้ใครงบเยอะฟันสามวิ่งรูดสามไปเลยนะต่อไปเซียมซีของอาจารย์อาจารย์เซียมซีได้เลขสองห้า นะครับเซียมซีได้เลขสองห้านะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเลขตัวต่อไปกันทุกคนติดตัวนี้ไว้สักห้าบาทนะได้ไหมติดตัวนี้ไว้สักห้าบาท นะเดี๋ยวรออาจารย์แป๊บนึง อ่าติดเลขตัวนี้ด้วยนะครับติดเลขแปดหกให้อาจารย์หน่อย ติดเลขแปดหกไว้ให้หน่อย นะครับติดเลขแปดหกไว้ให้หน่อย นะครับทุกคนพิมพ์คำว่า ระวังแปดหกนะครับเสริมแปดหกทุกคนพิมพ์คำว่าแปดหกขึ้นมาให้อาจารย์หน่อยพิมพ์คำว่าแปดหกขึ้นมาให้อาจารย์หน่อย อาจารย์อยากให้เก้าร้อยคนเนี่ยติดแปดหกไว้ นะครับติดแปดหกไว้นะครับติดแปดหกไว้นะแปดหกอันตรายวันนี้อาจารย์บอกเลย นะครับอยากให้ทุกคนติดแปดหกไว้ นะอ่ะเดี๋ยวรออาจารย์แป๊บนึง อ่า เอฟ ซี ถามว่าอาจารย์ทำไมหนูต้องติดไว้นะแปดหกอันตรายวันนี้นะครับแปดหกอันตรายนะครับ อ่าโอเคสวัสดีเก้าร้อยคนครับสวัสดีเก้าร้อยคนนะระวังแปดหกติดแปดหกไว้นิดนึงนะทุกคนนะติดแปดหกไว้นิดนึง นะครับแปดเก้าด้วยครับผมติดแปดหกไว้สำหรับเลขสามตัวเราไปดูเลขสามตัวเลขสามตัวของอาจารย์จะมีเก้าสามสี่ นะครับสำหรับใครงบน้อย ทุกคนเลขสามตัวนะจะมีเก้าสามสี่นะครับเก้าสามสี่ แปดสามสี่ สามศูนย์ศูนย์ หกสองเก้าแต่ถ้าเกิดว่าใครงบน้อยนะ จะเล่นแค่นี้พอเก้าสามสี่กับแปดสามสี่ นะครับใครงบน้อยเล่นแค่เก้าสามสี่แล้วก็แปดสามสี่ นะครับแค่นี้นะทุกคนนะใครงบน้อยนะครับแต่อาจารย์อยากให้ทุกคนคืออาจารย์ฝันเลขนี้ด้วยทุกคนอาจารย์ฝันอาจารย์อยากนั่นนิดนึงนะระวังสามแปดหกไว้นะครับอ่ะสามตัวนี้ระวังไว้ นะเล่นแค่สามตัวพอนะครับสามแปดหก เก้าสามสี่แล้วก็แปดสามสี่นะครับสามแปดหก เก้าสามสี่แล้วก็แปดสามสี่นะครับทุกคนพิมพ์ขึ้นมาครับสามตัวสามแปดหก เก้าสามสี่แล้วก็แปดสามสี่ สามตัวสามแปดหก เก้าสามสี่แล้วก็แปดสามสี่ นะแปดหกระวังไว้ด้วยนะอาจารย์กลัวเหมือนกันแปดหกอ่ะระวังเหมือนกัน นะครับแปดหกอันตราย นะ ระวังสามแปดหกด้วยนะพอดีว่าอาจารย์เพิ่งฝันล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับเลขสามแปดหกเนี่ยน่ากลัว สามแปดหกเนี่ยน่ากลัว นะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนแคปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดู เลขกำยานนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเลขกำยานกัน อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ที่ที่น่ารักของอาจารย์ทุกคนนะครับเราไปดูเลขกำยานกันนะครับเลขกำยานของอาจารย์นะทุกคนพิมพ์คำว่าเลขธูปนะครับเลขธูปพิมพ์เลขธูปขึ้นมาตอนนี้นะครับเจ็ดร้อยสี่สิบห้าแชร์นะครับเจ็ดร้อยสี่สิบห้าแชร์อ่ะ เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันเลขธูปที่อาจารย์จุดได้นะครับเลขธูปที่อาจารย์จุดได้อ่ะทุกคนแคปแอดมินแคปให้อาจารย์หน่อย อ่ะอาจารย์แคปละเรียบร้อยนะครับเลขธูปที่อาจารย์จุดได้นะครับอาจารย์จุดได้เป็นเลขแปดสองเก้า แปดสองเก้านะครับบารมีพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา งวดครั้งที่แล้วเนี่ย อาจารย์จุดได้เลขหกหนึ่งนะครับก็มาหกหนึ่งนะงวดนี้อาจารย์จุดได้แปดสองเก้าทุกคนพิมพ์คำว่าแปดสองเก้า แปดสองหกขึ้นมา สรุปแล้วนะครับที่อาจารย์ให้ตามจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับเลขสามตัวนะก็จะมีสาม แปด หก เก้า สาม สี่ แปด สาม สี่นะครับแล้วก็แปด สอง เก้า แปด สอง หกระวังไว้นะระวังไว้นะทุกคนพิมพ์ครับ แปด สอง เก้า แปด สอง หกนะแปด สอง เก้า แปด สอง หกนะครับนี่คือเลขธูปบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่อาจารย์นั้นได้ไปขอพรนะครับครั้งที่แล้วท่านให้เลขหกหนึ่งมาครั้งที่แล้วท่านให้เลขหกหนึ่งมานะครับท่านให้เลขหกหนึ่งมานะ อ่าโอเคทุกคนครับตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่แปดร้อยแชร์แล้วนะครับอีกสองร้อยแชร์นะอีกสองร้อยแชร์อีกสองร้อยแชร์แชร์ให้อาจารย์หน่อยครับอีกสองร้อยแชร์แชร์ให้อาจารย์หน่อยอ่าทุกคนแคปครับทุกคนแคปเลย นะเดี๋ยวต่อไปจะไปจะเป็นการแจกอ่าลอตเตอรี่นะครับต่อไปจะเป็นการแจกลอตเตอรี่นะไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับลอตเตอรี่ของอาจารย์ไปนะครับอั้นแล้วใช่ไหมพี่อั้นแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อมันนะครับอั้นแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อมัน นะ อย่าลืมเม็ดเดียวของอาจารย์นะสามสี่นะครับเม็ดเดียวของอาจารย์คือเลขสามสี่นะ อ่าโอเค นะครับ อ่าโอเคครับใครแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าขึ้นมาใครแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าขึ้นมาจ้ะใครแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าขึ้นมาใครแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าขึ้นมาครับใครแคปเสร็จแล้วกดเลขเก้าขึ้นมานะอ่ะทุกคนแคปเรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นตัวอันตรายที่สุดเนี่ยคือเลขแปดสองเนี่ยอันตรายมาก นะอันตรายมากแปดสอง อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแคปอันหนึ่ง อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็ นะครับแบ่งปันแนวทางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นการแจกลอตเตอรี่นะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นการแจกลอตเตอรี่อย่าลืมนะครับกดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างนะทุกคนนะถ้าทุกคนไม่กดเพิ่มเพื่อนลิงก์ด้านล่างจะถือว่าสละสิทธิ์นะครับบ้านนัมเบอร์นะฝากทุกคนไว้ด้วยบ้านนัมเบอร์นะครับใครที่ยังไม่ได้กดลิงก์ด้านล่างกดลิงก์ด้านล่างให้อาจารย์ด้วยตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบสี่แชร์นะครับเจ็ดร้อยหกสิบสี่แชร์ทุกคนกดแชร์ไปหน่อยเร็ว ขออีกคนละสองแชร์ขออีกคนละสองแชร์ครับอีกคนละสองแชร์จะครบแล้วนะครับขออีกคนละสองแชร์จะครบแล้วนะนี่ครับเม็ดเดียวที่อาจารย์มั่นใจที่สุด เม็ดเดียวงวดนี้ที่อาจารย์มั่นใจที่สุดคือเลขสามสี่ <coughs> นะครับ งวดนี้ที่อาจารย์มั่นใจนะครับคือเลขสามสี่นะครับเป็นสายด่วนวงในนะครับเม็ดเดียวเลยสามสี่นะครับเม็ดเดียวสามสี่คือตัวเลขที่ชอบที่สุดแล้วนะครับใครอยากดูฉบับเต็มไปดูได้ที่หน้าเพจนะครับฉบับเต็มไปดูได้ที่หน้าเพจ นะสามสี่ สามสี่ สามสี่นะครับเม็ดเดียวอาจารย์เห็นครับคุณเอิญอาจารย์เห็นครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้เวลาก็ยี่สิบสามนาทีแล้ว นะอีกเจ็ดนาทีเดี๋ยวอาจารย์จะลงจากไลฟ์สด นะครับอย่าลืมติดสามสี่ไปด้วยนะทุกคน นะสามสี่นะอย่าลืมไปเด้อ นะคอมเมนต์เห็นครับอาจารย์เห็นชัดเจนครับอย่าลืมสามสี่นะอันตรายนะทุกคนสามสี่เลขสามสี่อันตรายมาก นะเลขสามสี่อันตรายมาก นะครับฝากทุกคนไว้ด้วยอ่ะแชร์ไปครับแชร์ไปนะแชร์ไปด้วยแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเลย เดี๋ยวอาจารย์ดูยอดแชร์ก่อนถ้าครบ หนึ่งพัน แชร์แล้วเดี๋ยวจะเริ่มแจกเลยนะครับ อาจารย์มีหนึ่งร้อย อะไรนะครับอาจารย์มีเลขอะไรนะครับอ่ะโอเค อาจารย์บอกไปแล้วนะครับสำหรับคนที่งบน้อยนะครับคนที่งบน้อยนะเล่นสาม สี่ แปด สอง สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับแค่นั้นนะอาจารย์จะขอสรุปเลยทุกคนอาจารย์ขอสรุปเลยมาทุกคนพิมพ์ขึ้นมาครับสรุปนะสรุปงบน้อยพิมพ์ขึ้นมาครับสรุปงบน้อย สรุปงบน้อยนะสาม สอง สาม แปด สาม เก้า สาม สี่นะครับสรุปงบน้อยสาม สอง สาม แปด สาม เก้า สาม สี่และแปด สองนะครับอาจารย์ขอสรุปให้สำหรับคนที่บอกว่าอาจารย์หนูเล่นอะไรดีนะครับอาจารย์ขอสรุปนะขอสรุปเป็นสรุปงบน้อย สาม สอง สาม แปด สาม เก้า สาม สี่และแปด สองนี่คือชุดสองตัวงบน้อย ชุดสองตัวงบน้อยคือเลข สาม สอง สาม แปด สาม เก้า สาม สี่และแปด สอง นะครับสรุปงบน้อยสาม สอง สาม แปด สาม เก้า สาม สี่และแปด สองนะนี่คือข้อสรุป นะสวัสดีพี่ดาราครับสวัสดีพี่ดาราด้วยนะอ่ะทุกคนเข้าใจแล้วนะครับสรุปงบน้อยนะบางคนบอกว่าอาจารย์เล่นเลขอะไรดี สาม สอง สาม แปด สาม เก้า สาม สี่และแปด สองจบแค่นี้พอแค่นี้ครับ นะเท่านี้ฝากทุกคนไว้ด้วย นะครับสรุปงบน้อยของอาจารย์อ่ะตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่ เดี๋ยวอาจารย์ดูยอดแชร์ก่อน อ่ะยอดแชร์แปดร้อยหกสิบสี่ หกสิบแปดแชร์ทุกคนขออีกคนละสองแชร์ครับ ขออีกคนละสองแชร์เร็วๆนะขออีกคนละสองแชร์เร็วๆนะครับ อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลขกันเลยดีกว่า อ่ะโอเคนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตนะครับแจก อ่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะ